เดือนเพ็ญ หญิงวัยกลางคนอายุประมาณ50เปิดเฟซบุ๊กเพื่อติดตามข่าวสารความเป็นไปของผู้คนในกลุ่มที่เรียกอย่างเป็นมิตรว่า เพื่อน สิ่งแรกที่ต้องดูก่อนเป็นอันดับแรกเลยก็คือดูว่ามีอะไรใหม่เกิดขึ้นกับคู่แข่งคนสำคัญ ที่ไล่บี้กันมาตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเรื่องรูปร่างหน้าตา ฐานะทรัพย์สิน แม้กระทั่ง ผัว ก็แข่งกันไม่เหลือ นางรู้สึกอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาทันที ที่เห็นโรสสาวใหญ่รุ่นน้องเพื่อนในเฟซของแอนนาโพสต์อวดแหวนเพชรวงใหม่ที่สามีซื้อให้เป็นของขวัญครบรอบแต่งงานครบ10 ปี ความริษยาตีขึ้นเป็นริ้วๆทนไม่ไหว จนต้องเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ว่า ยินดีด้วยนะจ๊ะสำหรับการมีแหวนเพชรวงแรกในชีวิต ความร้อนรุ่มปะทุขึ้นในอกมองเห็นแหวนเพชรสีหม่นของตัวเองอย่างฉุนเฉียว นิ้วมือแตะเลื่อนบน iPad เปลี่ยนไปหน้ารวมที่บรรดาเพื่อนใน Facebook ต่างโพสต์เรื่องของตัวเองกันอย่างสนุกสนาน แล้วต้องให้สะดุดกับข่าวการเสียชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อและรูปโชราจนนางเดือนเพ็ญเอามือทาบอกรูปผู้หญิงผิวสีแทนหน้าคมไว้ผมยาวประบ่าดวงตาเศร้าสร้อยไม่ต้องพิจารณามากก็รู้ว่าคือตวงพร สาวรุ่นน้องที่เคยทำงานเอาตัวแลกเงินด้วยกันมา สมัยวิ่งรอกจับแขกอยู่สิงคโปร์ไม่ได้ติดต่อกันหลายปีมารู้ตัวอีกที กลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณเสียแล้ว นางพรเอ้ยเวรกรรมอะไรของแกยังสาวยังแซ่แท้ๆเดือนเพ็ญพรรณนากับตัวเอง นั่งนิ่งอยู่ได้ไม่นานเสียงเรียกจากสกายป์โปรแกรมโทรฟรีออนไลน์ก็เรียกสาวใหญ่ให้ออกมาจากภาพอดีตเก่าๆรีบกดรับสายแต่ไม่ยอมเปิดกล้อง ว่าไงมาริวัน ป้าป้าเห็นข่าวอีพรหรือยัง ก็เพิ่งเห็นนี่แหละฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนางมาลิ ฉันก็ไม่ได้ติดต่อกับมันนะแต่ที่เขาลือกันเขาว่ามันไปเข้าร่วมลัทธิเถื่อนแล้วเที่ยวหลอกเงินชาวบ้าน ที่มันตายเพราะมันโดนเก็บจากคนที่มันเคยไปหลอกเขา มาริวันแถลงเหมือนตาเห็นตามนิสัยเดิม วางหูจากมาริวันเพื่อนสาวร่วมแก๊งรุ่นน้องไปแล้ว เดือนเพ็ญก็ทำการเปิดห้องแชทเรียกอีก3คนมาเปิดการสนทนา หัวข้อ อีพรมันตายแล้ว ทันที สาวๆ3คนรวมทั้งมาริวันเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้ว บางคนพอจะเดาออก บางคนยังไม่รู้เรื่อง ว่าทำไมจู่ๆนางเดือนเพ็ญเจ้าแม่วงการโซเชียลถึงได้เปิดห้องแชทเรียกตนมาร่วมวงด้วย มากันหมดทุกคนหรือยัง คนอาวุโสที่สุดถาม มาแล้ว มาริวันตอบ มีอะไรป้า เมธินีถามด้วยความสงสัย เพราะนานๆถึงจะได้คุยกับเดือนเพ็ญที มาแล้วค่ะคุณพี่ คงจะมีเรื่องสำคัญ หวังว่าไม่ใช่เรื่องแหวนเพชรวงใหม่หรอกนะคะ รุ่งนภารีบรายงานตัวแบบกัดเล็กๆอย่างที่เคยทำ ขอโทษทีนะคะทุกคน พอดีแอนนากลับมาจากช้อปปิ้ง traffic jam จนน่ารำคาญ something new แอนนา หรือชื่อตามบัตรประชาชนว่าเขียว ทักขึ้นมา เดือนเพ็ญเห็นว่าทุกคนมาพร้อมกันแล้ว จึงเปิดฉากยกเอาเรื่องของตวงพรเป็นประเด็น ถามไถ่เรื่องราว เผื่อทีว่าอาจจะมีใครในกลุ่ม ที่พอรู้ความเป็นมาเป็นไปเรื่องของตวงพร ถึงหลายปีที่ผ่านมา ทุกคนในกลุ่มต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัว มีชีวิตใหม่กับสามีฝรั่งนานาประเทศ ไม่ได้คลุกคลีตีโมงกันเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน แต่ก็ยังพอถามข่าวคราวสารทุกข์สุขดิบ นินทาลับหลังกันบ้างประปราย จะมีก็แต่ตวงพรที่หายออกจากวงโคจร ได้ข่าวครั้งสุดท้ายว่า ไปได้สามีเป็นชาวเขมร จัดงานแต่งใหญ่โตในกรุงเทพ หลังจากนั้นก็เงียบ ไม่ติดต่อใครอีกเลย ถามไถ่กันได้ไม่นาน จึงสรุปได้ว่า ไม่มีใครในกลุ่มที่รู้เรื่องของตวงพรเลยสักคนเดียว การสนทนาจึงจบลงแค่นั้น ทิ้งให้สาวใหญ่อย่างเดือนเพ็ญ นั่งคิดหวนระลึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่สาวๆอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ในห้องเช่าเล็กๆ12เตียงที่สิงคโปร์ ภาพเก่าๆทยอยแล่นเข้าห้วงความคิดเป็นฉากๆ ร่างเล็กๆของสาวใหญ่นิ่งจนน่าใจหาย นางปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเรื่อยๆ บางครั้งมีแอบถอนใจ บางครั้งทำท่าเหมือนพยายามจะลืมภาพบางอย่าง โดยการปิดเปลือกตาแน่นๆ ไล่ความคิดออกจากหัว ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีก่อน ในประเทศสิงคโปร์ บ้านปูนชั้นเดียวขนาดไม่ใหญ่มาก ตั้งอยู่ในย่านกระยาจก หรือเรียกได้ง่ายว่าย่านกรรมกร เพราะค่าเช่าที่พักแถวนั้นถูกมาก ถ้าเทียบกับย่านอื่นๆ ชาวต่างชาติที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปหางานทำที่นั่น ต่างมารวมตัวพักอาศัยอยู่บริเวณย่านนี้เสียส่วนใหญ่ ภายในตัวบ้านมีสภาพเก่าและโทรม ไม่แตกต่างจากภายนอกเท่าไหร่นัก ด้านในมีห้องนอนใหญ่ วางเตียงเหล็กขนาด3 ฟุตเรียงกันเหมือนโรงเรียนประจำ ทั้งหมด 12 เตียง ข้างหัวเตียงทุกเตียง จะมีตู้เสื้อผ้าพลาสติกวางอยู่1ตู้ ของใครของมัน ห้องนี้มีสาวๆมาเช่าอยู่ เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยในระหว่างทำงาน จนกว่าวีซ่าจะหมดหรือจนกว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะจับได้ แล้วถูกส่งตัวกลับ รวมแล้ว 12 ชีวิต หลายประเทศ ทั้งไทย ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ จีน ยัดเยียดแออัดกันอยู่ในห้องพักแห่งนี้ หนึ่งในจำนวนนั้นมีเดือนเพ็ญ โสเภณีอาวุโสรวมอยู่ด้วย เจ้าของบ้านเป็นสาวชาวเวียดนามชื่อเจนนี่ พักเป็นส่วนตัวอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งมีขนาดเล็กกว่าห้องที่สาวๆอยู่กันหลายเท่า ด้านหลังเป็นครัว ที่เจ้าของบ้านไม่อนุญาตให้ปรุงอาหาร เพราะกลัวค่าไฟค่าแก๊สจะบานปลาย จะมีก็แค่โต๊ะกินข้าวตัวใหญ่ รวมถึงอุปกรณ์ภายในครัวเท่านั้น ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ เวลาสาวๆหิ้วอาหารมาจากข้างนอก ก็มักมารวมตัว รวมหัวจกกันอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ที่โต๊ะตัวใหญ่ตัวนี้ เห็นจะมีก็แต่เดือนเพ็ญคนเดียวเท่านั้น ที่ชอบเอาของกินไปกินในห้องนอน เพราะการกินในห้องพัก นางสามารถซุกซ่อนอาหารได้ จะได้ไว้มีกินมื้อหน้า ไม่ต้องไปหาซื้อมาอีก ขืนนำอาหารไปเปิดกินที่โต๊ะ มีหวังได้โดนรุมทึ้งเหมือนอีแร้งลงทีเดียวเชียว เดือนเพ็ญไม่เคยเอาอาหารที่ซื้อมา ออกมากินต่อหน้าเพื่อนร่วมห้อง แต่หากใครซื้อกับข้าวมา แล้วเริ่มตั้งวงเรียกกันมากินอย่างสนุกสนาน เดือนเพ็ญมักจะเป็นคนแรกๆ ที่ไปนั่งน้ำลายไหลรอกินอาหารของคนอื่น จนเพื่อนร่วมห้องระอาในความขี้เหนียวตระหนี่ของนาง หรือพูดกระทบกระทั่งที เดือนเพ็ญมักจะทำหูทวนลม ทำเป็นไม่ใส่ใจกับคำดูถูกดูแคลนของเพื่อนร่วมอาชีพ นางยึดหลัก ด้านได้ อายอด หน้าด้านร่วมวงจกปลาแดกกับคนอื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ด้วยที่ตามลักษณะนิสัยของคนไทยส่วนใหญ่ที่ว่า เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องตายเรื่องเล็ก บวกกับความขี้สงสาร จึงจำใจให้เดือนเพ็ญเสนอหน้าร่วมจกอาหารอย่างมูมามเสมอๆ จนกลายเป็นความเคยชิน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่านางจะมีเพื่อนสนิทที่อยากสวนเสเฮฮาด้วย เวลาส่วนใหญ่มักจะเก็บตัวอยู่ตามลำพัง พูดคุยเพียงผิวเผินกับเพื่อนร่วมชะตากรรมเท่านั้น บางทีเหงาใจจะขาด เวลาเห็นสาวๆได้แขกเงินถุงเงินถัง ชวนกันออกเที่ยวออกดื่ม โดยไม่มีแม้แต่สักครั้งเดียว ที่จะหันมาชวนนางร่วมวงด้วย ปล่อยให้โสเภณีอย่างเดือนเพ็ญนอนเหี่ยวแห้งคาห้องพักอยู่เป็นนิจ เห็นแล้วไม่รู้จะเวทนาหรือสมน้ำหน้าดี เวลามีใครถามถึงครอบครัวหรืออดีตของเดือนเพ็ญ ตามประสาของคนร่วมอาชีพ นางมักจะเรียกร้องคะแนนความสงสาร พรรณนาถึงความยากลำบากในชีวิตตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ไปวัดไปวาไม่ได้ แต่เด็กหญิงเดือนเพ็ญก็มักจะไปอาศัยกับข้าวก้นบาตรมาต่อชีวิตเธอและครอบครัวอยู่เสมอ นางเล่าว่ามีอยู่บ่อยครั้งที่ต้องอดทนกินข้าวบูดเพราะความหิวโหย กับข้าวกับปลาก็กินกันอย่างประหยัด ต้องคอยแบ่งพี่น้องให้ได้กินกันครบทุกคน บางทีแค่ปลาทูตัวเดียว ต้องแบ่งกินกันทั้งบ้าน และด้วยมีการศึกษาเพียงแค่ชั้นป.4 นางโทษโชคชะตา โทษดินและฟ้าที่ทำให้นางต้องกลายมาเป็นโสเภณี ขายตัวแลกเงินอยู่แบบนี้ จนวันหนึ่ง สาวรุ่นน้องคนบ้านเดียวกันกับนาง จับพลัดจับผลูเดินทางมาหากิน และพักที่เดียวกับเดือนเพ็ญ ความจริงที่นางเฝ้าเก็บงำมาหลายปีก็กระจ่าง โอ้ย ยายเพ็ญนะเหรอ นี่ จะบอกอะไรให้ เห็นหน้าแบบนั้นน่ะ แกมีผัวมีลูกมาก่อนนะจ๊ะ ขอบอก มาริวันแอบนินทาลับหลังเดือนเพ็ญกับกลุ่มสาวๆในวันหนึ่ง อ้าว มีผัวแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วลูกล่ะ มีด้วยเหรอ เมธินีถามด้วยความอยากรู้ มีสิ ตั้ง2 คนแน่ แล้วนี่นะ ลูกคนเล็กเพิ่งได้แค่3 ขวบ แกก็ทิ้งมาแบบหน้าตาเฉยเลย ส่วนผัวแกก็ดีมากนะ ขยันขันแข็งหนักเบาเอาสู้สารพัด แต่นั่นแหละ ยายเพ็ญแกเบื่อความจน แกอยากตกถังข้าวสาร อยากได้ผัวเศรษฐี นั่นแหละ ใครๆเขาก็รู้กันทั่ว มาริวันพูดแบบลำพอง รู้สึกเป็นคนมีความรู้ขึ้นมาทันที ที่สามารถรู้เรื่องราวส่วนตัวของคนอื่นถึงขั้นเจาะลึก ภูมิใจที่ทำให้หลายๆคนหันมาสนใจ ตาย อยากตกถังข้าวสาร ไม่ได้ดูหนังหน้าสารร่างตัวเองเลยนะ พวกแกดูเอาสิ เวลาออกไปยืนจับแขกที แขกดีๆเคยได้กับเขาซะที่ไหน สิ้นคำของรุ่งนภา สาวโสรุ่นราวคราวเดียวกับคนที่กำลังเป็นเป้าให้นินทาลับหลัง สาวๆที่จับกลุ่มกัน ถึงกับปล่อยก๊ากกันจนลั่นบ้าน เดือนเพ็ญไม่เคยรู้เลยว่าสำหรับพวกเพื่อนร่วมงานในบ้านเช่าแห่งนี้ นางเปรียบเสมือนตัวตลกที่คนอื่นๆมักเอาไปนินทา เรียกเสียงฮาอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร อิริยาบถไหน ก็สร้างความตลกขบขันให้คนที่พบเห็นอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษชั้นเลว ที่อุตส่าห์ไปเข้าคอร์สเรียนฟรีแถวย่านคนจีน เพราะจำเป็นต้องเอามาพูดเรียกลูกค้า Hello you want me? I want you together, okay tonight? หรือ Hi darling, you want make a boom boom with me? ถึงมีพวกเพื่อนๆพยายามจะแนะนำหลายต่อหลายหนว่า พูดจายังไง คำไหนถึงจะได้แขก แต่ดูเหมือนเดือนเพ็ญไม่เคยสนใจที่จะจำหรือทำตามคำแนะนำ และอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่ารังเกียจที่ทำให้แม้แต่ฝรั่งก็ต้องเบือนหน้าหนีคือ นางได้ฉายาว่า อีปากเหม็น พูดทีน้ำลายแตกฟองไปเกาะตามมุมปาก เป็นที่ขยะแขยงของคนที่สนทนาด้วยเป็นอย่างมาก พวกยูมานั่งนินทาแกแบบนี้ เดี๋ยวแกก็ upset หรอก That is not the right way. แอนนา สาวอีสานดั้งแมบแอปสวย เปรยกับกลุ่มสาวๆ นี่ คุณคนดี คุณนางฟ้า ก็ไม่ใช่คุณหรอกหรือ ที่เอาเรื่องภาษาอังกฤษของแกมาพูดให้เราฟัง เมธานีเหน็บเข้าอย่างจัง ไม่เอาดีกว่า I got to go ขี้เกียจฟังคนนินทา เตรียมตัวทำงานยังมีสาระกว่าอีก Money you know ว่าแล้ว สาวผิวคล้ำก็เดินส่ายก้น ทิ้งให้กลุ่มสาวจอมนินทาค้อนให้วงใหญ่ อีกระเดะ รุ่งนภาแซงพูดดังๆให้เข้าหู เออ แล้วนี่ยายเพ็ญไปไหน นี่ใกล้เวลาทำงานแล้ว ยังไม่เห็นหัวเลย มาริวันชะเง้อมองไปนอกบ้าน เผื่อพบคนที่กำลังพูดถึง จะไปไหนได้ล่ะ ก็ออกไปหาอะไรกินนะสิ แล้วเดี๋ยวพวกแกคอยดู นางจะหิ้วถุงกับข้าวที่เหลือกลับมาด้วย เดินเข้าห้องแล้วก็เอาไปซุกไว้ในตู้เสื้อผ้า พอเลิกงานกลับมา หิวหิวนางก็แอบกินเงียบๆคนเดียว จะพนันกันไหมล่ะ เมธินีเสริม พูดยังไม่ทันขาดคำ ร่างเล็กๆผิวสองสีก็เดินเร็วๆเข้ามาภายในตัวบ้าน พอเห็นเพื่อนๆจับกลุ่มกันอยู่ มือที่หิ้วถุงกับข้าว ก็รีบเหวี่ยงไปแอบไว้ด้านหลัง พร้อมเดินจ้ำอ้าวเข้าห้องทันที ที่หมายคือตู้ลอยเก็บเสื้อผ้า เดือนเพ็ญซุกอาหารที่หิ้วมาจากข้างนอก ไว้ด้านในสุด จัดการเอาผ้านุ่งผ้าห่มหนาๆ มาปิดเอาไว้กันกลิ่นออกก่อนจะรูดซิปตู้พลาสติกขึ้นจนสุด แล้วใช้แม่กุญแจตัวเล็กล็อกอีกทีหนึ่ง มั่นใจว่าไม่มีมือดีที่ไหน ถือวิสาสะมาขโมยกินอาหารมื้อดึกของเธอแน่นอน ก่อนจะหันไปคว้าผ้าถุงมาผลัดเปลี่ยน เตรียมตัวอาบน้ำพร้อมออกทำงานในค่ำคืนใหม่ ชุดหากินของนางมีแค่3ชุด ตัวเก่งก็เห็นจะได้แก่ ชุดแสกตัวสั้นรัดรูปสีดำ อีก2ชุดเป็นแสกสีขาวใส่หมุนเวียนสลับกันไปมาอยู่แค่นั้น แหล่งที่หากินแขกพลุกพล่าน ที่นางไปยืนล่อยืนจับก็คือแถวย่านออชาร์ด เป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวหรือฝรั่งไปนั่งดื่มนั่งกิน หาความสุขความสำราญ ที่ไหนมีฝรั่งเยอะ ที่นั่นก็มีผู้หญิงทำงานแยะ ตามปกติ เดือนเพ็ญก็คืออีกหนึ่งชีวิต ที่คิดว่าการออกจากย่านพัดพงในกรุงเทพ มาหากินถึงต่างแดนคงจะทำให้ชีวิตก้าวหน้ามาอีกขั้นหนึ่ง ย่ำอยู่กับที่ ต้องแย่งชิงฝรั่งกับพวกสาวๆสวยๆแถวพัดพง คนหน้าตาขี้เหร่แบบเดือนเพ็ญ แทบไม่มีรายได้เข้ากระเป๋า เพราะพวกหน้าตาดีๆ โฉบลูกค้ากระเป๋าหนักเอาไปกันหมด ดีที่ได้รู้จักกับคนที่มาหากินอยู่สิงคโปร์ เลยตรากหน้าตามเขามาด้วย คืนนี้นางเลือกที่จะนั่งบาร์ท็อป 10มานั่งประจำจนเจ้าของบาร์จำหน้าได้ วิธีการจับลูกค้าของสาวแก่ก็ง่ายๆ ตอนแรกก็จะหมายหัวแขกที่คิดว่าน่าจะเอานางไปด้วย ส่วนมากแล้วพวกนี้จะมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์กว่าฝรั่งโดยทั่วไป เพราะจากประสบการณ์ตรง เดือนเพ็ญไม่เคยได้ลูกค้าชั้นดีกระเป๋าหนัก เพราะแขกพวกนี้จะเลือกเอาเฉพาะสาวๆสวยๆ หุ่นดีๆเกรดดีๆไปด้วย จ่ายที 300-400 เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์ ตามราคาปกติของผู้หญิงในย่านนั้น แต่คนขี้เหร่แบบเดือนเพ็ญไม่เคยได้ อย่างมากสุดก็แค่150 เหรียญ นี่ถือว่าหรูแล้ว บางทียังต้องพยายามเข้าไปเต้นไประริกระรีตีซีกับฝรั่ง มอมให้เมา ถึงจะได้แขกสักที ชีวิตที่พัดพงว่าอาภัพแล้ว มาเจอย่านออชาร์ดที่สิงคโปร์เข้า ยิ่งหินกว่าเดิม ไม่ว่าจะมองไปทางไหน มีแต่คนสวยหุ่นดี อย่างเดือนเพ็ญก็คอยเก็บแต่พวกเศษฝรั่ง ที่แม้แต่พวกสาวๆน้องโสยังเมินไม่ยอมไปด้วย แต่นางมักจะเอาไปคุยฟุ้งจนน้ำลายกระเด็น ว่าคืนนี้นางได้แขกดี ทิปดี พยายามทำให้เพื่อนร่วมชะตากรรมรู้สึกอิจฉาตาร้อน แทนที่สาวๆจะอิจฉากลับหัวเราะขบขัน กับความตอแหลของนางเสียมากกว่า คืนนี้โชคดีจัง เจอป๋าใจดี ให้มาตั้ง500เหรียญ แค่แป๊บเดียวเอง นี่ยังบอกอีกนะ ว่าพรุ่งนี้จะพาออกไปอีก เขาบอกว่าไม่เคยเจอผู้หญิงไทยที่ไหนน่ารักแบบฉันมาก่อน เดือนเพ็ญเปรยให้เพื่อนๆฟัง หลังจากกลับมาถึงบ้านตอนตี 4ในวันหนึ่ง ใครเหรอพี่เพน ใช่ไอ้คนที่หัวล้านๆอ้วนๆตัวเหม็นๆนั่นหรือเปล่า เก่งนะที่มันให้พี่ตั้ง500ปกติมันต่อราคาอย่างกะต่อค่ารองเท้าแตะ แม่ง อะไรกัน จะให้แค่150 ถุย ไอ้ฝรั่งเสงเครง ใครไปกับมันก็ควายแล้วล่ะ รุ่งนภาด่าเหน็บ ไม่รู้สิ เขาอาจจะไม่ถูกใจเธอก็ได้นี่ แต่สำหรับฉัน เขาให้500เรื่องแบบนี้แล้วแต่บุญวาสนานะจ๊ะน้องรุ่ง นางลอยหน้าเยาะเย้ยเพื่อนร่วมห้อง ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่า สิ่งที่พูดออกมาตอแหลทั้งนั้น เป็นอย่างที่รุ่งนภาว่าจริงๆ ไอ้ฝรั่งนั้นให้เธอไม่ถึง150ด้วยซ้ำ ได้มาแค่100เดียว แต่เนื่องจากว่านั่งทั้งคืน ไม่มีแม้แต่หมาสักตัวจะเหลียวหน้ามอง ได้ไอ้แก่นั่นมา100เดียวก็เอา ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ยังแอบหน้าชา เพราะคำเหน็บแนมของรุ่งนภาเพื่อนร่วมห้อง สาวๆเริ่มทยอยกลับเข้ามากันบ้างแล้ว ถ้ามีใครหายไปไม่กลับบ้าน นั่นแสดงว่าคืนนั้นได้แบบค้างคืน ได้หลายร้อยเหรียญอยู่ รุ่งขึ้นพอกลับมาบ้าน ก็จะหิ้วกับข้าวขนมมาเต็มมือ เลี้ยงเพื่อนๆคนอื่นๆ ทำอย่างนี้เสมอจนติดเป็นนิสัย เพื่อต้องการข่มขวัญเพื่อนร่วมห้องว่า เมื่อคืนนี้กูได้อื้อเลยล่ะ เดือนเพ็ญรีบสลัดชุดทำงานออกจากตัว นุ่งผ้าถุงเตรียมตัวอาบน้ำอีกรอบ กลิ่นไอ้แก่ตัวเหม็นนั้นยังติดตามเนื้อตัวจนคลุ้ง ทั้งชุดนอกชุดในถูกถอดแบบไม่ใยดีไปกองอยู่ข้างเตียงนอน ส่วนเจ้าตัวเดินตัวปลิวเข้าห้องอาบน้ำ ทิ้งให้คนที่นอนเตียงข้างๆ คอยเอาปลายเท้าเขี่ยกางเกงในที่ใช้แล้ว ติดคราบเปลอะจนกลางทั้งสองด้านให้พ้นลูกตา ทุเรศทุรังจนอยากจะอ้วก กูจะอ้วก มาริวันเอ่ยขึ้น หลังจากใช้ปลายเท้าเขี่ยกางเกงในแข็งๆ ไปไว้ใต้เตียงของเจ้าของข้างๆเตียงเธอ ฉันว่าเราต้องบอกแล้วล่ะ ผู้หญิงเหี้ยอะไรวะ ใส่กางเกงในกลับด้านไปมาจนเกลอะกลัง แข็งจนตั้งได้แล้วอะทำไมมันไม่เอาไปซัก ซักคืนนี้ พรุ่งนี้ก็มีชั้นในสะอาดสะอาดใส่อีก ยายนี่มันสกปรกทุกรูขุมขน ฉันสงสารพวกแกจริงๆ ที่ต้องนอนประกบมันแบบนั้น ลูกกลิ้ง น้ำหอม ไม่เคยซื้อหามาใช้ ดูฟันมันสิ เหลืองยังกะขี้ เคยแปรงบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นอนอยู่ตรงนั้น หลับลงด้วยเหรอ รุ่งนภาพูดกับมาริวันและเมธินี แบบเสียงดังๆ กะให้เดือนเพ็ญได้ยิน สองสาวเริ่มทำหน้าผะอืดผะอม เมื่อนึกถึงกางเกงในตัวเมื่อครู่ จนต้องพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย เออนี่ อีพรมันหายไปนานเลยนะคราวนี้ มันโทรหาแกบ้างหรือเปล่าอีเม มาริวันถาม ไม่นี่กะฉันมันก็ไม่ได้โทรหานะ นี่ไปเกือบจะ3 เดือนแล้วมั้ง เห็นว่ามีคนเห็นแววเอามันไปถ่ายแบบลงอินเทอร์เน็ต จริงเหรอ แววอะไรของมัน ไม่ใช่พวกปฏิทินแม่โขงอะไรแบบนั้นหรอ รุ่งนภาเสริม ถ้ามันไปได้ดีก็ดีแล้ว รูปร่างหน้าตามันก็ไม่ใช่ขี้ริ้ว ตอนแรกที่เห็นมันนะ ฉันคิดว่ามันเป็นพวกคุณหนูเสียอีก เห็นวางตัววางมาดยังกับคุณนายขี่เบนซ์ มาริวันค่อนขอด เมื่อนึกถึงตวงพรที่กินขาดสาวๆทุกคนในบ้านเช่าแห่งนี้ ทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาและบุคลิก ที่ดูเผินๆเหมือนคุณหนูลูกผู้รากมากดีก็ไม่ปาน และด้วยมาดนิ่มๆของตวงพรนี่เอง ที่แค่นั่งเฉยๆ ไม่ต้องเต้นรำรอบโต๊ะแบบเดือนเพ็ญก็สามารถจับแขกได้คืนละหลายคน เป็นที่อิจฉาริษยาของสาวๆย่านออชาร์ดเป็นอย่างมาก เสียงของทุกคนเบาลง เมื่อสังเกตได้ว่าร่างเล็กๆของเดือนเพ็ญกำลังย่างกรายเข้ามาภายในตัวห้อง ทุกคนต่างทำเป็นหันเห ทำเป็นพูดเรื่องทั่วไปเรื่อยเปื่อย ไม่ให้โดนจับได้ว่ากำลังตั้งหน้าตั้งตาสุมหัวนินทาเพื่อนร่วมห้องกันอยู่ สาวใหญ่ร่างเล็กเดินมาถึงเตียงของตัวเอง ทำการเปิดล็อกกุญแจตู้ หยิบเอาแป้งเด็กมาประตามเนื้อตัว ก่อนจะคว้าชุดนอนที่วางอย่างสเปะสปะในตู้ขึ้นมาสวม และก็อีกนั่นแหละ ชุดนอนชุดนี้ เพื่อนๆเห็นว่าใส่มาเป็นเดือนแล้ว แต่เดือนเพ็ญไม่เคยเอาไปซักสักที เมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ก็โยนผ้าถุงที่หมาดๆไปพาดไว้ปลายเตียงแบบลวกๆแล้วก็ก้มหยิบชุดแสกสีดำที่กองนิ่งอยู่บนพื้น ก่อนจะทำท่าเหมือนหาอะไรสักอย่าง แล้วสายตาก็ไปปะทะกับสิ่งที่มองหา ว่าบัดนี้มันไปนอนแข็งนิ่งสงบอยู่ใต้เตียงได้อย่างไร เงยหน้าขึ้นมองสาวๆเตียงข้างๆ ที่จับกลุ่มคุยกันอยู่ ก็เห็นแต่ละนางทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ จึงหันไปสนใจกับกางเกงในของตัวเองอีกครั้ง นางเก็บทั้งชั้นนอกและชั้นในรวมกัน ม้วนเป็นก้อนๆ และหมกเก็บไว้ในตู้ชั้นล่างอย่างที่เคยทำเป็นนิสัย โดยไม่ทันได้สังเกตสีหน้าของเพื่อนๆภายในห้อง ว่าทุกคนกำลังส่งสายตาให้กันและกัน กำลังคุยกันด้วยสายตาเรื่องกางเกงในของยายเดือนเพ็ญที่มันแสนจะสกปรก และแสนจะทุเรศในความขี้เกียจของนาง แม้แต่กางเกงชั้นใน ยังสามารถใส่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ พลิกหน้าพลิกหลังสลับด้านจนไม่เหลือที่สะอาด บางคนถึงกับเอามือปิดปาก ทำท่าจะขย้อนของเก่าออก เมื่อเห็นการกระทำของสาวใหญ่ บางคนร้องยี้ และต้องเบือนหน้าหนี หลบสายตาจากภาพอุจาดตรงหน้า นี่ดีว่าติดหน้าร้อน อากาศค่อนข้างพาให้เหนียวตัว เดือนเพ็ญเลยลุกขึ้นมาอาบน้ำบ่อย ถ้าเป็นหน้าหนาวละคุณเอ้ย2 อาทิตย์ถึงจะอาบที สภาพที่เขาเรียกกันว่า ผมไม่หวี ปี๊บ ไม่ล้าง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง